Welcome to Star Society.
พร้อมนะครับ ก็โอเคเนาะเอาเลยเนาะโอเคน้องซันนี่เห็นว่าตรุษจีนแรกเหรอที่มาอีเวนต์แบบนี้ทำไมมันถึงแรกอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะ ตั้งแต่เดบิวต์มาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาตรุษจีนที่ประเทศไทย เป็นงานแบบนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
อ่ะฮะมันทำไมก่อนหน้านี้ตรุษจีนไม่ได้กลับบ้าน
ตรุษจีนก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่ที่เมืองจีนตลอดค่ะ แล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสได้กลับมาค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ centralwOrld ที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ที่ให้หนูได้มางานในวันนี้ ก็ดีใจมากๆ
อือหือเห็นว่า
ไม่ว่าซันนี่จะมากี่ทีแฟนคลับก็รอต้อนรับตลอดเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่า จะมี เพื่อนๆคนไทยที่ชื่นชอบหนูด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้มาทำงานที่นี่สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ ทำงานหรือว่า base ก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณซันสตาร์ไทยทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจหนู
เห็นว่ามีแฟนคลับจีนบินมาด้วยนะ
จริงเหรอคะ
เออ
ขอบคุณเซี่ยๆค่ะเซี่ยๆ เซี่ยๆดีกว่า
โอเค อ่ะแล้วมาตรุษจีนที่ไทยแผนทำอะไรบ้างอย่างเช่นแบบ อยู่กับบ้านครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหม
ครั้งนี้ก็น่าจะขออยู่บ้านยาวๆค่ะ เพราะว่า อย่างปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับพี่ๆเหมือนกัน ก็บอกอยู่เหมือนกันว่า เพราะว่าช่วงโควิดหนูไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาที่เมืองไทยเลย ครั้งนี้โควิดดีขึ้น ก็ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ครั้งนี้ตรุษจีนก็พอดีค่ะ งานก็ทำเสร็จหมดแล้ว ก็เลยอยากจะพักยาวๆสักช่วงหนึ่งใช่
พักไปเลยนะ
พักไปเลย
ไม่มีพาไปเที่ยวไหนเหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดแผนค่ะว่าจะไปเที่ยวไหน เพราะว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ากลับมาเมืองไทยก็เหมือนได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยอยู่แล้วใช่
กี่วันกี่วัน
กี่วันนะคะ ตอนนี้น่าจะ อยู่เป็นเดือนนะคะ
โอ้ทั้งเดือนเลยโอเคโอเค
ใช่
แสดงว่ามีโปรเจกต์อะไรอยู่หรือเปล่า
ณตอนนี้เหรอคะณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ แต่ในอนาคต ตอนนี้กำลังดีลแล้วก็ยังคุยอยู่ค่ะ ในเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีงานที่ไทยหรือว่ามีผลงานที่ไทยก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยติดตามด้วยละกัน
แล้วมีแน่
ที่ดิวกันอยู่มันเป็นโปรเจกต์อะไรอ่ะ ที่ดิวกันอยู่มันเป็นโปรเจกต์อะไรเป็นหนังหรือมันเป็นอะไร
ก็ในส่วนของหนังหรือซีรีส์นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถติดต่อหนูได้ค่ะ แล้วก็ <laughs> แต่ก่อนอื่นก็คือเป็นงานเพลงเนี่ยแหละค่ะ
งานเพลง
ที่ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ แต่ว่ายังมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องโคกับ เพราะว่าไทยจีนเนี่ยค่ะมันก็เลยต้องโคกันหน่อย อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อืมจะเป็นเพลงภาษาไทยเหรอ
พูดถึงอัลบั้ม
ใช่
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อัลบั้มเหรอคะอัลบั้มแรกที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อช่วงเดือนปลายพฤศจิกาที่ผ่านมา ก็ ในอนาคตก็ยังมีอัลบั้มอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูยังให้เวลาแน่ชัดไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวอยู่
อ่า
แล้วก็อาจจะมีซิงเกิลไทยด้วย แต่อันนี้ก็คือยังจะต้องรอไปก่อนค่ะ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีบบอกพี่ๆทุกๆคนเลย
อืมแต่ตอนนี้เห็นแบบว่าทัวร์จีนบ่อยมากคือทัวร์คอนเสิร์ตที่จีนตลอด
ใช่ค่ะใช่
คือทำทั้งปีนี้เลยไหมครับพี่ซันนี่
ช่วงคือหนูช่วงหนูทำทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิ
อืม
ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้เพิ่งจบไปเมื่อวันซืนก็คือทัวร์ของกวางโจวแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็ยังมีที่เฉิงตูอีกค่ะ แล้วก็ยังจะมีเรื่อยๆค่ะ ก็ยังคุยกับทางพี่ๆทีมงานอยู่ค่ะว่าแบบเป็นไปได้ไหมแบบทัวร์นี้ ทัวร์มาไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสใช่เพราะว่าตัวหนูเองก็อยากกลับมาที่บ้านบ่อยๆ แล้วก็มาทำงานที่บ้านบ่อยๆเหมือนกัน
อืม ก็แสดงว่าส่วนใหญ่ในปีนี้ก็จะอยู่จีนเป็นหลักเลย
ก็ยังคงอยู่จีนเป็นหลักค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนๆจะได้เจอหน้าอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
ก็มาเจอกันได้ที่เมืองจีนนะคะ
<laughs> ถ้าอยากเจอใช่ไหม
ถ้าอยากเจอแต่ก็อาจจะแบบอยู่ๆก็แบบมีเซอร์ไพรส์เหมือนวันนี้
อ่า
มา centralwOrld อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอกันได้ค่ะ ในอนาคตก็อาจจะยังมีแบบเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิต
เออจริงๆแฟนๆไทยเขาเรียกร้องเยอะแค่ไหนพี่ซันนี่แบบว่าให้มาไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วหนูก็ทำงานที่เมืองไทยบ่อยอยู่
เออ
ก็แฟนๆก็มีโอกาสได้เจอหนูบ่อยอยู่ ก็ปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเจอกับทุกคนบ่อยๆเหมือนกันนี่ยิ้มใหญ่เลยนะคนนั้น มีความสุขมาก
เออเทศกาลอย่างนี้ล่ะแบบว่าใกล้จะถึงแบบสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นพี่ซันนี่ไหม
ก็พี่ๆทุกคนสามารถติดต่องาน
เออ
มาได้นะคะ ใน IG ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ สามารถติดต่องานได้
แสดงว่าถ้าติดต่อไปก็พร้อมบินกลับมารับงาน
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เงินพร้อม งานพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ
น้องซันนี่เราเป็นแบบไอดอลชาวไทยที่โด่งดังที่จีนแล้วคนบอกว่าตอนนี้ดังที่สุดแล้วเบอร์หนึ่งและรู้สึกไงคำนี้
ก่อนอื่นดังที่สุดไม่กล้าบอกไม่กล้านะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่นานที่สุดไหมอันนี้หนูว่าหนูอยู่นานอยู่
อยู่นะ กี่ปี
น่าจะได้เป็นที่หนึ่งอยู่
อยู่นาน
หนู อยู่วงการตั้งแต่วงการจีนตั้งแต่15แล้วค่ะ
อ่าฮะ
ถ้านับมาก็13ปีแล้วค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเทียบในความเก่า
เก่า
ความแก่
ไม่โอเค
ก็คือซันนี่นี่เองแต่ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งในเรื่องของชื่อเสียงหนูว่ายังมีน้องๆเพื่อนๆอีกเยอะที่ดังกว่าหนูแหละ
เออ เออ
อันนี้มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและอยากทำไหม
เออ
ที่อยู่มานานขนาดนี้
เมืองจีนเหรอคะ
หมดเลย
ทั้งหมดเลยในชีวิตวงการเราอะ
ทั้งหมดอะค่ะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ในทางการแสดงมั้งคะ
อ่า
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสค่ะ ถ้ามีโอกาส
ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้
เคยมีมาบ้างค่ะ แต่ว่า อาจจะติดที่เวลาหนึ่งค่ะ แล้วก็สองก็คืออาจจะ แคสไม่ผ่าน
เอาเหรอ
เราคาดหวังบทแบบไหนพี่ซันนี่คาดหวังบทแบบไหนที่เราอยากจะแสดง
คือหนูทำงานหรือว่าทำอะไรเนี่ยหนูไม่เคยคิดในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเราจะต้องไปถึงโกไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือ
อืม
มีความสุขทุกครั้งในการทำงานแล้วก็ คำนั้นเรียกว่าไงอะคะ ใช้ ตายละ คำนั้นพูดว่าไงคะ
แต่พูดจีนก็แปลไม่ออก
ใช่ใช่
พูดจีนไหม พูดจีน
เออ
ภาษาอังกฤษก็ได้ว่าพี่ได้
คือมีความสุขทุกครั้งในการทำงานค่ะแล้วหนูก็จะพยายามทุกๆครั้งในการทำงาน
เออ
มันมีคำอีกคำหนึ่งอะแต่ว่า หนูพูดไม่ออกประมาณเนี้ยค่ะมีความสุขกับการทำงานในทุกชิ้นงานแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกชิ้นงาน
อ่า
อย่างช่วงนี้ถ้าในบ้านเรากระแสแบบยูริวายมาแรงแนวนี้สนใจไหม
ประมาณนั้น อ๋อ คือถ้าเอาจริงๆหนูว่าถ้ามีโอกาสแล้วกันค่ะใช่ค่ะแต่ว่าคือถ้าถามในตัวหนูตรงๆว่ายังไงเพราะว่าหนูเป็นนักร้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูยังอยากจะทำงานในด้านนี้มากกว่าแค่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในเรื่องของการแสดง
จ้ะ
ก็อยากจะมีไม่ว่าจะเป็นยูริหรือว่าจะเป็นแบบบทธรรมดาอะไรก็ได้ค่ะหนูว่ามันเป็นโอกาสทั้งหมดใช่
บทไหนก็ได้ ได้หมดนะ
ได้หมดค่ะได้หมดสดชื่นสดชื่น
พี่ซันนี่เห็นเรารีบไปโรงพยาบาลเป็นสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพเราหรือเปล่าที่เรารีบไปโรงพยาบาล
อ๋อก็คือทุกคนก็รักษาตัวกันด้วยนะคะช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะว่า
เออ เออ
อาจจะด้วยความที่หนู ทำงานติดต่อกันด้วยค่ะแล้วก็
อืม
กินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาแล้วก็บวกกับความแบบเราต้องคิดอะไรเยอะต้องทำงานอะไรเยอะมัน เลย อาจจะแบบมันมาในช่วงเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบระเบิดในช่วงนี้ใช่
<laughs> เป็นอะไรฮะบอกได้ไหม
ก็คือไม่สบายนั่นแหละค่ะ
ไม่สบายเฉยๆก็เลยต้องไปหาหมอเช็คอาการก่อน
ใช่ไม่สบายเฉยๆ ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะเมื่อวานก็อยู่โรงพยาบาลก็คุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็วันนี้ก็มีร่างกายที่แข็งแรงมาแสดงโชว์ให้กับทุกคนแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆทุกคน
อืม เออ บอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงไปหาหมอแล้วจ้า
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะตอนนี้แบบร่างกายฉันดีมาก เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแบบแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือจะหาเงินยังไงหรือว่านอนแบบนอนน้อยยังไงก็ต้องรักษาตัวตัวเองดีๆด้วย
อืม
อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป โอเคค่ะ
มีอีกเนาะ
อยากถามค่ะปี 2025 แล้วสเปคของซันนี่เปลี่ยนไปไหมคะเป็นไงบ้าง
สเปกอะคะ คือถามว่าเปลี่ยนไปไหม พี่ต่อก็ยังเป็น number one แต่ว่าคิดว่า จะอาจจะต้องเปลี่ยนสเปคหน่อย เพราะว่ามันไม่มีไงคะ มันไม่มีก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะก็ยังเป็น พี่ต่อเป็น number one เหมือนเดิม
อย่างพรุ่งนี้มันก็มีสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยซันนี่พูดถึงหน่อยได้ไหม
สมรสเท่าเทียม
เออแบบกฎหมายมันผ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ว่าเพศไหนก็สามารถแบบมีความรักได้
คือหนูว่าเราอยู่ใน เราอยู่ในคือคุณพ่อหนูอาจจะสอนหนูตลอดว่า เราทำอะไรก็ได้อะค่ะขอแค่อย่าไปทำร้ายใคร อย่าไปรังแกใครเราอยู่เรารักเราชอบอะไรเรามีความสุขแล้วเราไม่ไปทำร้ายใคร มันก็ดีทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายรักหญิงมันเป็นความรักหมด ใช่ค่ะอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็พอค่ะใช่
ปีใหม่ ปีใหม่จีนปีใหม่จีน
อวยพรเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ
เอาทั้งไทยทั้งจีนเลย
อ๋อก็ 2025 นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะร่างกายแข็งแรงนะคะคนที่ไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนโดยเร็วนะคะคนที่ยังหาเงินไม่ค่อยได้ก็ขอให้ปีนี้ไฉสิงเอี๊ยะเห็นใจนะคะขอให้คุณมีเงินแล้วก็มีงานเยอะๆนะคะแล้วก็ภาษาจีนก็祝大家身体健康，万事如意，希望大家能发大财，赚大钱，然后找到一个你爱的人，爱你的人ค่ะ谢谢ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เรียบร้อย อ่ะ insert หน่อยนะคะ
ซันนี่ต่อกล้องนี้ลูกซันนี่ตรงนี้นะสีเหลืองนะหนึ่งสองสาม
นี่ลูก นี่ล่างด้วยจ้าโอเคขอบคุณครับ
พี่ซันนี่ภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยค่ะ ภาพนิ่งภาพนิ่งโอเค
ซันนี่คะเหยียบมานะตรงนี้ โอเคค่ะ สีแดง ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ